I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์เขียวยอดค่ะ ชื่อเล่นชื่อทิพย์ค่ะ เป็นตัวแทนของบริษัท design media ค่ะ วันนี้จะมาวิจารณ์โฆษณาชิ้นนี้ค่ะ ชื่อผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้คือเครื่องสำอางมิทีนค่ะ
Alone I've tried and I don't know why.
สโลแกนผิวกระจ่างใสเป็นประกายถึงขีดสุดค่ะ
Slow it down, make it stop.
กลุ่มเป้าหมายนะคะสำหรับวัยรุ่นและวัยทำงานค่ะ
Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much, yeah, it's a lot.
ลักษณะเด่นของโฆษณาชิ้นนี้นะคะ เป็นการนำนักแสดงที่มีชื่อเสียงมาเป็นพรีเซนเตอร์ นอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกับวุฒิศักดิ์เพื่อผลิตโลชั่นที่มีความขาวกระจ่างใสทำให้โฆษณาชิ้นนี้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
To be something I'm not. I'm a fool out of love.
สำหรับโฆษณาชิ้นนี้นะคะ ดิฉันให้คะแนนเต็ม 10 เลยค่ะ เพราะในตัวโฆษณามีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะผู้หญิงสมัยนี้ต้องการมีผิวพรรณที่มีความขาวกระจ่างใส จึงตอบโจทย์ความต้องการของผู้หญิงในสมัยนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เป๊ะมากค่ะ
'Cause I just can't get enough.
สำหรับวันนี้ดิฉันและบริษัท design media ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone.